พลังของสตรีถูกวางรากฐานมายาวนานด้วยสองมือแม่แห่งแผ่นดิน มาวันนี้รัฐบาลมีนโยบายสำคัญในการลดความเหลื่อมล้ำของสังคมและสร้างโอกาสการเข้าถึงบริการของรัฐ โดยมีเป้าหมายที่จะพัฒนาคนให้มีคุณภาพและมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งมีกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นเครื่องมือหนึ่งในการขับเคลื่อนสำคัญ การขับเคลื่อนและปฏิรูปประเทศไทยด้วยกลไกประชารัฐโดยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน นำไปสู่การพัฒนาให้คนไทยมีความสุข ภายใต้หลักเศรษฐกิจพอเพียง อันเป็นนโยบายหลัก กลุ่มสตรี เด็ก และเยาวชน ปั้นดินไทยประดิษฐ์ เป็นกลุ่มหนึ่งที่ได้ตามรอยแม่ ได้จัดตั้งเพื่อส่งเสริมการประกอบอาชีพของสตรี เด็กและเยาวชนในชุมชนและชุมชนใกล้เคียง มีการดำเนินการทำงานเป็นกลุ่ม โดยมีนางสาวพิมชนกห้วยหงทอง เป็นประธานกลุ่ม มีสมาชิกทั้งหมด สิบห้า คน โดยเป็นการรวมกลุ่มจัดทำปั้นดินไทยประดิษฐ์ในรูปแบบต่างๆ ภูมิปัญญางานฝีมือการปั้นดินไทยประดิษฐ์ โดยการทำแกะดำปั้นถ่าน โดยใช้ส่วนผสมจากเปลือกมะกรูด เพื่อให้มีความหอมจากนั้นจึงเกิดการเหลือใช้ของเนื้อมะกรูด กลุ่มจึงมีแนวคิดในการทำผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเนื้อมะกรูด โดยการนำเนื้อมะกรูดมาทำเป็นมะกรูดลอยแก้วสามรส ซึ่งเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมเป็นจำนวนมากแก่ผู้ที่ได้ชิม ทั้งจากหน้าร้านและผู้ที่มาศึกษาดูงานที่ทำการกลุ่ม
เราก็จะมีการส่งเสริมอาชีพนะคะ ตั้งแต่การขายเราจะให้สมาชิกสตรีนะคะ ในพื้นที่อำเภอสวนผึ้งเนี่ยนำสินค้าที่ผลิตได้ไปจำหน่าย เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน กลุ่มปั้นไทยประดิษฐ์นี้นะคะ เป็นกลุ่มที่มีจุดแข็งก็คือสมาชิกสามารถรวมกลุ่มกันได้ สามารถนำภูมิปัญญาที่มีในชุมชนมาเพิ่มมูลค่าบวกกับศิลปะ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้
ในปีแรกนะคะ เราก็รวมตัวกันกู้เงินของบทบาทสตรี ภายในหนึ่งปีเราก็คืนทุนได้เลยค่ะ เริ่มกู้ครั้งที่สองก็ทำเป็นมะกรูดลอยแก้ว เพื่ออยากทำให้ว่ามีอาหารขายอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้เหลือเปลือกมะกรูดจำนวนมาก ก็มาคิดเป็นของที่ระลึกอีก ก็จะทำเป็นแกะดูดซับกลิ่นอับชื้น บทบาทสตรีนะคะ ของอำเภอสวนผึ้ง เราไม่เคยคิดนะคะว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรืออะไรเรามองว่าเป็นญาติพี่น้องกัน เวลาเราทำสินค้าอะไรมาใช่ไหมคะ เราก็จะมีคนช่วยคิดช่วยแนะนำเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กรมการพัฒนาชุมชน ภูมิใจที่มีส่วนสนับสนุนให้ชุมชนเข้มแข็ง เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ประชารัฐ พลังสามัคคีของทุกภาคส่วน เพื่อนำประเทศสู่การพัฒนาอย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน